แจกสูตรผักดองโซดาสูตรนี้ healthy ทำง่ายแต่ว่าอร่อยสุดๆแค่หนึ่งคืนก็สามารถทานได้เลยชอบทานผักดองเตรียมกด
ดอง ไข่
save ได้เลยนะคะเมนูนี้เหมาะมากๆที่จะเป็นเมนูเคลียร์ผักในตู้เย็นที่เรานำมาใช้ดองวันนี้นะคะ
เม ผัก
ก็จะมีหัวไชเท้าแครอทแล้วก็แตงกวาสำหรับตัวผักดองเราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะ
สำ
เอาตามชอบได้เลย แต่แตงกวาถ้าใช้แตงกวาไทยอย่าลืมเอาไส้ออกด้วยนะคะหั่นผักเสร็จเรียบร้อยใช้เป็นเกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะก็ทำการขยำผักกับเกลือไปเรื่อยๆ
ค่ะ แล้ว
จนเริ่มมีน้ำออกมาจากนั้นทำการแรปภาชนะปิดไว้และหมักทิ้งไว้
จาก
สิบห้า นาที น้ำดองสูตรนี้ทำง่ายมากๆ อัตราส่วนจะมีน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยหรือน้ำตาลหญ้าหวานครึ่งส่วน น้ำโซดาสองส่วน แล้วก็เกลือสีชมพูเล็กน้อยต้องต้มเลยนะคะ
ไม่
แค่ผสมให้เข้ากันก็พอส่วนผักที่หมักไว้พอครบเวลาแล้วก็นำมาล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลายๆน้ำแล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำรอได้เลยค่ะลืมบอกไปว่าอัตราส่วนของน้ำดองเนี่ยในหนึ่งส่วนคือเราจะใช้ภาชนะอะไรตวงก็ได้นะคะแค่ใช้เป็นภาชนะเดียวกันตวงทุกส่วนผสมก็พอค่ะ
พอ แล้ว ค่ะ ใน คะ
ส่วนเมนูวันนี้จะขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยคือฟิล์มยืดถนอมอาหาร
ค่ะ
เอ็มเพราะเขาเป็นตัวช่วยชั้นดีในการถนอมอาหาร
ครับ
ช่วยรักษาความสดใหม่กันกลิ่นฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกตัวช่วยชั้นดีของแม่บ้านยุคใหม่จริงๆค่ะ
ปก
ต้องซื้อติดบ้านกันไว้แล้วนะ
Wow.